สบายดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีที่ฮักแพงทุกผู้ทุกคน
โอ้ยน่าคือมืดแท้ คือว่าเสิงไผพี่น้องเอ๋ย
ตำมาม่ารอบดึก
บ่เลิกเตะให้กระทุ่มโอ้สี่สองถุงสี่สองถุงตำค่อยๆเนี่ยกินข้าวแต่เว้นโพดอยากพี่น้องเอ้ยมาสองถุง
เจ้าสิตำใส่กุ้งบ่หรือตำแต่มาม่าบ่
ตำแต่มาม่าให้
ใช่ละ
พริก
ข้อยหามีดข้อยก่อนหามัน
อืมโอ้ยลูกชายรับเลยพี่น้องเอ้ยขี้งอออกมออยู่ย้านเพิ่นไอวางหัวค่ำนี่ไอสองเทื่อ
หากมันก็สิเป็นหยัง
บ่ปะเนาะ
ตำมาม่าใส่ผักหอมปลาลงเว้ยท่านผู้ชมเว้ย
อันนี้ของบักคำมันเลยลวกให้พ่อเพิ่นกินเพิ่นแกะเสียดายของเพื่อสิหาได้มีอยู่เห็นก็ดีอยู่เบิ่งแซ่บบ่เลิศ
ใส่หมดเค็มๆมันก็ดีอยู่แล้ว
อืม
เอาลงโลดเนาะทั้งน้ำพร้อมอื้อหือใส่ครกตกแตกเด้
อากาศหนาวๆ
ส่วนร้อนร้อน
อื้อหือ
บ่มื้อนี้ไคแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
จักแหล้วมัน
แต่ก็ยังเย็นอยู่แต่ก็ไคกว่าคืนนี้
มันสิเย็นดอกมัน
โอเคเรียบร้อย
ดีเรียบร้อยพี่น้องกุ้งที่ย่างแต่เมื่อเว้นพู้นแหละเนาะแต่มาม่าคิดอยากแต่เว้นๆพู้นมาพี่น้องมามาเดินเฮ้ย
อ่ะ
บ่วงนั่นก็ได้
บ่ตะเกียบเด้อมันคือติดกันงงขนาดนั้นมันตัวใด
มันใส่ได้อีกดิ
ได้ตัวหนึ่งขี้ขาบ
มาได้ไอ้จอน
อืมบ่มีผักกับจะบ่เอาผักกาดมากินกับผักกาดเหี่ยวนี่แหละ
ประกาศขาว
ผักกาดนี่ผักกาดต้นนี่
ยอมกินก่อน มาได้พี่น้อง
ใครก็
ตอนสองทุ่ม
ถ้าแต่เกิดบ่เคยกินจักเทื่อเด้เนี่ย
ก่อนงานที่เคยกินปีนี้แหละ
มันแซ่บบ่
ปีบางลุงจะเปิดห้างเนี่ย
บ่เคยกินจักเทื่อ มาชิมเบิ่งนำก่อน
มันแพง มันเงินซื้อกิน
เออมันแซ่บเนาะมันเข้มข้น
มันมันเข้มข้นกว่าเป็นซอง
เข้มข้นรสจัด เส้นมันก็น้อยเด้ กินมาม่าได้ก่อน
มึงก็ยังพออยู่บ่ ก็มันสีแล้ว ชิมตัวนี้น้ำจี้เฮ้ย
แซ่บ
พ่อแรงนะพ่อนั้นอยู่อยู่ บัดอันดึกมาแล้ว มันเย็น เย็นเหมาะตกบ่
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ว่าจนอยู่กวดบ่เลย
ยกถ้วย ขึ้นบ่
พี่แดนบอกแท้
เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ยเฮ็ดให้มันย้อย
อืมไม่ใช่
มันแซ่บแฮง มันบอกแล้วครับมาทินยังมากินอยู่ในกล่อง
มันเข้มข้น
เขาเจ้าเฮ็ดมาแซ่บเลย
กินอยู่ตอนมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ มาพอมันมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ก็ กินเป็นซอง อืม ควันจนออกหูเฮ้ย
โอ้
โอ้ย นัว อืม
โอ้เผ็ดเผ็ดกินน้ำก่อน กินน้ำกินน้ำ
อ่า กินน้ำเมียนี่ คนละสองคำหาเลย
ใช่ว่าของไผของมัน
อืม
โย
เอาสุด
สิขอเป็นผู้เบิ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
อย่าชิมกันที
กินก่อนมือเนี่ย มันไปนั่งเบิ่งมันก็บ่แซ่บอ่ะ
มันอยาก มันอยากเบิ่ง
กูที่เบิ่งบ่
ยันเมียบ่หิว
เอามา
คุณหมอ
ปั่นหลอดได้ก่อน คือเก่าคือ จุดลายๆนี่เฮ้ย จะไปทำงานแบบจุดลายๆอืม
เมียบ่อี เมียบ่อี เมียบ่อี
โอ้ย
เอาเจ้าชดให้ข้อยเบิ่งก่อนคำใหญ่
เอาอันจดให้
บ่เจ้าชดนี่
นี่ไง
เผ็ดบ่
อืม ไปนี่ว่า อย่าอย่าเป็นสิ
มา มาพริกหาหน่วย
อ่ะอ่ะคนละครึ่งปันกันโดด กิน ยังติดแกง
เปลี่ยนเทคนิคมา
เทคนิคใหม่อย่างเงี้ย
คอนเทนต์ใหม่นะป้าลุงเนาะ สินั่งเบิ่งน้องสลากิน สินั่งสมาธิเบิ่งน้องสลากิน
กินเฮ้ย กิน ไปทำงานกับไปกินเด้อ
ว่าปานบ่มีเวลาพัก
นี่แหละ ตอนไปกินข้าว เฮ้ยกินมึงดู
คิดว่าข้อยกินเลยดิ
รสชาติเป็นยังไง
แซ่บ
เอามาอีกประการหนึ่ง อืม
ชะอยู่เฮ็ดนะ เอา
เว้ย
เอา
กับเพื่อนเนี่ย อ่ะคำหนึ่ง
แซ่บเลย ตำเองแซ่บเองเนาะ
ไป ประมาณกิน
ที่นั่นเดียว
เผ็ด
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพอกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายดี
กินล้างกล่องต่อ